ออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆ park แห่งนี้มีชื่อว่า Heritage Trail Park นะคะ Park แห่งนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำ North Saskatchewan River นะคะ Trail แห่งนี้สวยงามค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่ ระหว่างทางพบปะผู้คนสัญจรไปมาระหว่างทางนะคะ ทางเดินของ trail แห่งนี้ บางคนก็ปั่นจักรยานค่ะ บางคนก็จูงสุนัขมาออกกำลังกายนะคะ บางคนก็เป็นครอบครัวค่ะ ออกมาเดิน trail แห่งนี้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่สูงชันค่ะ มีดอกไม้ป่า มีลมพัดเย็นๆ สัมผัสกับธรรมชาติได้ดีที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางเราก็จะได้ยินเสียงสัตว์นะคะ จิ้งหรีด พวกนก พวกสัตว์ต่างๆนะคะ เสียงของเขาระงมเลยค่ะเพื่อนๆ ยายแอนชอบมากค่ะในการเดิน trail นะคะ สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ สัมผัสโลกภายนอก ข้างบนนี้จะเป็นสะพานนะคะ เชื่อมระหว่างเมืองและออกไปนอกเมืองนะคะ ขวามือของเราก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ North Saskatchewan River นะคะ